ปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบห้า นะครับ เปิดปีแรกตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เป็นการเริ่มต้นที่น่าประทับใจครับ แล้วก็เรามีเรื่องที่น่าจดจำลองถูกลองผิด และล้มลุกคลุกคลานมาอยู่หลายช่วงนะครับ แล้วก็ถือยังเป็นประสบการณ์ที่ดีจนถึงณตอนนี้ครับ เอ่อมันเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานดีไซน์ก็ดี เรื่องของเอ่อ production ก็ดีนะครับ การผลิตนะครับ หรือแหล่งวัตถุดิบต่างๆ การทำงานครั้งนี้มันมีประสบการณ์และมีอุปสรรค ให้ท้าทายเราอยู่เสมอครับ ตัวผมเองผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ครับ แล้วก็เอาประสบการณ์ เอาความท้าทายหรือปัญหาเหล่านั้นมาเป็นมาเป็นโจทย์ Good Goods เป็นหนึ่งแบรนด์ที่ผมติดตามและเป็นแฟน เป็นเกียรติด้วยครับที่ได้ทำงานกับ Good Goods ผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการทำธุรกิจที่ให้ความสำคัญ ไม่ใช่แค่เรื่องของงานดีไซน์ที่ดีและลงตัวนะครับ แต่เป็นพื้นที่ที่แสดงถึงความสามารถถึงโอกาสและหลาย ๆ อย่างที่มารวมกันแล้วมันลงตัวมาก เอาจริงๆต้องบอกก่อนว่าผู้ประกอบการทั่วประเทศไม่ใช่แค่จากแบรนด์ ISSUE เองจาก Good Goods ที่ทำร่วมทำงานด้วยเนี่ยเป็นคนที่มีศักยภาพ แล้วก็สามารถส่งต่อไม่ใช่แค่เรื่องของอาชีพนะครับและไม่ใช่เรื่องของรายได้ มันเป็นองค์ความรู้ แล้วก็เป็นภูมิปัญญานะครับทั้งงานหัตถกรรมหัตถศิลป์ที่เป็นคุณค่าของชาติบ้านเรา ถือว่าเป็นเกียรติมากนะครับ โชคดีมากเลยที่ได้ลายพระราชทานนะครับ ดอกรักราชกัญญานะครับ ได้มานำมาต่อยอดในการเอามาทำเป็นลายพิมพ์นะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีงานงานจักสานนะครับของผู้ประกอบการ แล้วก็มีงานที่สำคัญจริงๆ อีกชิ้นนึงก็คือน่าจะเป็นงานโครเชต์ผมว่าเป็นอันหนึ่งที่เป็นงานปักถักทอ แล้วมันสะท้อนถึงความสามารถ แล้วก็เป็นบ่งบอกถึงตัวตนของแบรนด์ ISSUE นะครับ แล้วก็ Good Goods ได้ดี จะบอกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะครับ แล้วเราก็โลกนี้มันใหญ่กว่ากว่าเรามากเลย งั้นถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งกับมันนะครับ อยากจะให้ใส่ใจในตัวเอง แล้วก็ใส่ใจในสิ่งรอบตัวและสังคม แล้วรอบๆตัวเราจะดีขึ้น สังคมจะดีขึ้นครับ